จิรายุขอรถทัวร์ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งจอดหน้าบ้านบิ๊กทิน จิรายุแจงปมกหจะซื้อข้าวสิบปีชี้บิ๊กทินพูดชัดรับซื้อข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยขอรถทัวร์ใจเย็นใจเย็นนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมฝ่ายการเมืองกล่าวถึงกรณีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กรณีการจะรับซื้อข้าวหากมีคุณภาพเพียงพอ หรือต่อเมื่อองค์กรต่างๆให้การรับรองถึงจะซื้อนั้นตนถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าข้าวดีมีคุณภาพจะเททิ้งเพื่อหรือจะให้เอกชนนิสัยเสียในยุคก่อนมาซื้อราคาถูกบอกจะเอาไปทำอาหารสัตว์แต่เอาไปขายให้คนกินแพงเพื่อเวลาผมเด็กๆคุณแม่บอกว่าข้าวใหม่ไม่อร่อยคุณแม่ยังชอบซื้อข้าวเก่ามาหุงทานแม่บอกว่าหุงขึ้นหม้อหอมมากรสชาติดีมีโปรตีนแต่เคสนี้ก็ชัดนะครับว่าไม่ใช่ใช้คำว่าข้าวเก่าอย่างเดียวเก่าแล้วต้องรับรองด้วยว่าทานไปแล้วดีมีคุณภาพไม่ต้องพึ่งโรโมติลนายจิรายุกล่าวต่อไปว่ารัฐมนตรีก็พูดชัดเจนว่าถ้าข้าวผ่านมาตรฐานองค์กรต่างๆให้การรับรองว่ามีคุณภาพที่ดีบริโภคได้ถึงจะจัดซื้อเข้ามาถามจริงฝ่ายค้านคนขับรถทัวร์อ่านไม่จบหรือตั้งใจเอามาหลอกด่าฟรีวันนี้ต้องพูดคุยกันด้วยข้อมูลเช่นหนึ่ง ถ้าข้าวเน่าถึงขนาดคนหรือสัตว์กินไม่ได้ก็ควรเผาทิ้งเลยสอง ถ้าข้าวดีมีหน่วยงานรับประกันจะเอาไปทิ้งทำไม สาม ถ้ารับรองว่ากินได้มีคุณภาพต่อร่างกายสามารถขายได้ก็ควรขายให้กับเอกชนหรือหน่วยงานต่างๆเพื่อจะได้นำเงินกลับเข้าไปคงคลังนำไปพัฒนาพัฒนาประเทศต่อไปไหมสี่ รถทัวร์บางทีก็เลือกจอดบ้างอ่านให้ครบจบให้เคลียร์ประเทศจะได้ก้าวไปได้เร็วติดลมมาสิบกว่าปียังไม่เพลียอีกเหรอนายจิรายุกล่าวต่อไปว่าสรุปฟังนะรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่า หากข้าวดีมีคุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานก็พร้อมที่จะรับซื้อไว้แต่ถ้าไม่ได้คุณภาพก็ไม่สามารถรับซื้อได้เข้าใจตรงกันนะครับนาย แฉกลับ พี เค เปิดแชทหลักฐานโจลี่เหงียนลั่นตอนนี้กลัวแล้วจะไม่ยุ่งแล้ว พี เค ปิยวัฒน์เปิดแชทหลักฐานแฉกลับโจลี่เหงียนยอมรับเคยคบกันจริงหลงมากแต่ตอนนี้กลัวแล้วจะไม่ยุ่งแล้วไม่เอาแล้วกลายเป็นประเด็นร้อนและดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆสำหรับเรื่องราวของ พี เค ปิยวัฒน์กับโจลี่เหงียนนางแบบสาวชาวเวียดนามต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐานเด็ดออกมาโชว์งานนี้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวล่าสุด พี เค ได้เปิดแชทที่คุยกับโจลี่เหงียนโดยเป็นข้อความฝ่ายหญิงยอมรับว่าไปสมุยก่อนไปออสเตรเลียโหลดรูปช้าไปนิดหนึ่งซึ่งคาดว่าช่วงเวลาดังกล่าวโจลี่เหงียนก็อยู่ที่สมุยแต่กลับบอก พี เค ว่าไปออสเตรเลียโดย พี เค เขียนแคปชั่นว่าโอเคนะครับโดย พี เค ได้ให้สัมภาษณ์กับ เอ พอป Today ออนไลน์เผยชัดว่าจะไม่ยุ่งกับนางแบบเวียดนามคนนี้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมยันว่าไม่ได้คุยกันมานานสองเดือนแล้ว ส่วนรูปที่อีกฝ่ายโพสต์ว่าเป็นสตอกเกอร์นั้นทาง ดีเจ พี เค ยอมรับว่าเป็นเจ้าตัวจริง แต่เมื่อนานมาแล้วตอนที่ไปเที่ยวเวียดนาม สำหรับกรณีที่เช็คอินสมุยนั้น ดีเจ พี เค ยืนยันคำเดิมว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเที่ยวกับครอบครัวเท่านั้น ส่วนเมื่อวานนี้ก็ทำงานอยู่ย่านอโศก และวันนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้าน ไม่มีทางไปโผล่ตามภาพที่เผยแพร่ในโซเชียลแน่นอน ต่อมา พี เค ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ยอมรับว่า เคยคบหากับโจลี่เหงียนจริงเป็นผู้หญิงที่สวย และหลงเพราะฝ่ายหญิงเรียกแฟน แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว ซึ่ง พี เค ยังได้บอกอีกว่า ถ้าอดีตภรรยาโยเกิร์ตณัฐชา จะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่ หรือว่าจะไปเจอใครคนใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง